อนิเมะญี่ปุ่นเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่นิยมไปทั่วโลก ในไทยเองก็มีแฟนๆอนิเมะอยู่ไม่น้อยเช่นกัน แล้วอนิเมะเรื่องโปรดของคุณคือเรื่องไหน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย แต่สำหรับแฟนตัวยงของอนิเมะญี่ปุ่นก็น่าจะรู้กันดี ว่าในบางฉากบางซีนบางครั้งบางตอนมันก็มีอะไรแปลกๆที่ไม่เข้าพวกอยู่เหมือนกัน เรียกได้ว่า fail สุดๆ แล้วมันจะมีฉากไหนซีนไหนกันมั่ง ไปดูกันเลยดีกว่ากับ 25 ตัวละครญี่ปุ่นสุด fail ที่คนวาดน่าจะลืมอะไรไปแน่ๆ จะ fail แค่ไหนไปดูกันเลย 25 เริ่มต้นเรื่องแรกจากเจ้าหนูนักสืบ ที่ โคนันบางทีตัวก็เล็กเกินไป นี่มันเตี้ยของเขาเจ้าหน้าที่เลยนะครับเนี่ย เรียกได้ว่าเรื่อง layout เนี่ย พลาดสุดๆในตอนนี้ 24 และนี่ก็คือขนาดของหัวกะโหลกของอนิเมะที่หลายคนสงสัยว่า ถ้าตาโตหน้าคมเล็กกะโหลกจะเป็นยังไง ผลสรุปสุดท้ายกะโหลกก็น่าจะได้ประมาณนี้ แหม่เรียกได้ว่าสยองสุดๆ ตาเนี่ยโบมาเชียว 23 และนี่ก็คือแว่นที่สาวๆหลายคนต้องการ หรือเปล่านะ เพราะว่าแว่นนี้ถ้าลองสังเกตดูดีๆ มันคือแว่นที่มีขนตาติดอยู่ แหม่เรียกได้ว่าคนที่ทำแว่นเนี่ยแปลกแล้วนะ แต่คนที่ซื้อมาใส่เนี่ยสิสุด และนี่ก็คือการแปลงร่างเพื่อช่วยพิทักษ์โลก
ในฐานะตัวแทนแห่งดวงจันทร์ ฉันจะลงทัณฑ์แกเอง
แต่สิ่งที่มันแปลกผิดปกติมันอยู่ตรงนิ้ว ตรงนี้ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกินมาก็ไม่น่าจะเกิน6แต่เนี่ยลูกพี่เล่นมา7นิ้วเลยเหรอครับลูกพี่ มันสุดจริงๆ 21 ต่อมากับเรื่องนินจานารูโตะ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนินจาก็จะมีร่างกายเท่ๆและหล่อเหลาๆตามสไตล์นินจา แต่ที่แปลกนั้นก็คือ แม่ลูกพี่ไปสรรหาท่านี้มาจากสำนักไหนครับเนี่ย 20 และนี่ก็คืออีกหนึ่งซีนหนึ่งอนิเมะที่เรียกได้ว่าคนดูงงไปตามๆกัน ได้แต่คิดและก็สงสัยว่านี่ลูกพี่คือคนหรือเปรตปะ ลูกพี่เล่นมาสักขายืดยาวขนาดนี้ สุด
Bang, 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 yeah,
19 จากการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนซึ่งการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนเนี่ยโดยปกติแล้วโนบิตะก็จะมีนิ้วมือ5นิ้วเหมือนคนปกติถูกไหมแต่ฉากนี้มายังไงไม่รู้1 2 3 4 5 6มาไงครับเนี่ยหรือนี่จะเป็น Easter egg ที่อ้างอิงไปถึงโนบิตะ6นิ้ว 18 คุณผู้ชมเคยสงสัยหรือเปล่าล่ะว่าตัวละครในอนิเมะที่มีผมสวยๆปิดบังเก๋ๆเนี่ยมุมมองของเขาที่เห็นคนอื่นมันเป็นยังไงไปดู ถ้าลูกพี่จะไว้ผมทรงนี้แล้วจะมองเห็นแค่นี้ก็แล้วแต่ความสบายใจของลูกพี่แล้วแหละ เรียกได้ว่ามองแทบไม่เห็นอะไรเลย 17 และนี่ก็คือวิธีการอุ้มสาวยังไงให้สาวประทับใจ แม่สมัยนี้เราสามารถอุ้มคนในท่าแบบนี้ได้จริงๆเหรอ 16 อีกหนึ่งปัญหาสำหรับคนที่เริ่มดูอนิเมะของญี่ปุ่นใหม่ๆนั่นก็คือการแยกแยะตัวละครระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายไม่ค่อยออกนะ ไม่ว่าจะเป็นดวงตาผิวปากจมูกเสียงทุกอย่างแยกยากสุดๆน่าจะมีแต่แฟนตัวยงของอนิเมะญี่ปุ่นถึงจะแยกออกหรือไม่ก็แยกไม่ออกเลย 15 และในอนิเมะญี่ปุ่นอายุของตัวละครก็ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะคนดูหลายคนก็ได้แต่สงสัยว่าตัวละครสองตัวนี้คือมีอายุเท่ากัน หรอ แต่สรุปสุดท้ายตัวละครสองตัวเนี่ยก็คืออายุเท่ากัน คนเคยสงสัยหรือเปล่าล่ะว่าทำไมตัวละครในอนิเมะถึงมีปากที่บิดเบี้ยวข้างๆแบบนี้เวลาที่พูด แอดก็สงสัยเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆถ้าปากบิดเบี้ยวแบบนี้ไม่อยู่ในโลกของความเป็นจริงมันก็จะเป็นแบบ แหม่เรียกได้ว่าถ้าแอดเจอหน้าครั้งแรกเนี่ยวิ่งสิครับ 13 และนี่ก็คืออีกหนึ่งปัญหาสำหรับจำนวนนิ้วของตัวละครในอนิเมะญี่ปุ่นที่เราจะเห็นอยู่บ่อยๆไม่รู้ว่าเป็นเพราะการจงใจใส่มาเกินหรือเป็นเพราะไม่ได้ตรวจสอบนะ เนี่ยลูกพี่เล่นมา6นิ้วอีกแล้วแหละ 12 เมื่อพูดถึงปัญหาความหล่อเหลาของตัวละครในอนิเมะญี่ปุ่นที่หล่อเหลาเอาการทำให้ทะลุทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรมาบดบังใบหน้าหล่อเหลาของลูกพี่ได้แม้กระทั่งเหล็กแบบนี้ ก็เอาเขาไม่อยู่ เรียกได้ว่ากฎฟิสิกส์เคมีชีวะทุกอย่างลูกพี่แหกหมด 11 จริงๆแล้วฉากแบบนี้แฟนๆอนิเมะก็น่าจะคุ้นชินกันดีกับฉากหนังสือที่หนังสือทุกเล่มจะเบลอไปหมดยกเว้นหนังสือเล่มนั้นที่ตัวละครจงใจที่จะหามันจะชัดเด่นอยู่ตัวเดียวเรียกได้ว่าไม่มีตัวหนังสือบนปกหนังสืออื่นๆเลย งงไหมล่ะ 10 และนี่ก็คือการเซ็นเซอร์อะไรสักอย่างหรือการวาดไม่เสร็จหรืออะไรก็ไม่รู้ที่ใส่เข้ามาในฉากฉากนี้สรุปสุดท้ายมันก็โผล่มาในการ์ตูนจนได้ เรียกได้ว่าฉากนี้ทำให้คนดูงงไป10 ตลบเลยทีเดียว 9 และนี่ก็คือฉากโชว์ขาของตัวเองว่าขาตัวเองเป็นขาที่สวยที่สุดวัดสัน ไอ้ขาก็สวยสมส่วนอยู่หรอก มั้ง แต่สิ่งที่หายไปนั่นก็คือข่าวของเจ้ไม่มีหน่อยหรอครับ 8 และนี่ก็คืออีกหนึ่งความคุ้นชินของแฟนๆอนิเมะญี่ปุ่นกับตัวละครอนิเมะที่มีปากที่ค่อนข้างบิดเบี้ยว แหม่ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะเส้นประสาทปากมีปัญหาเลยเนาะ 7 ฉากนี้เรียกได้ว่าคนวาดการ์ตูนเขาก็พยายามทำดีที่สุดแล้วถึงแม้ว่าคางจะเบี้ยวนิดนึงมืออาจจะคนละสีเป็นที่เงาก็ได้มั้ง เนอะ 6 เรียกได้ว่าในอนิเมะหลายๆเรื่องก็จะมี background ที่ค่อนข้างที่จะแย่งซีนตัวละครอยู่เสมอไม่เว้นแม้กระทั่งฉากนี้ เป็นฉากที่ค่อนข้างโรแมนติกพอสมควรแต่อี background คือ 5 และในบางครั้งบางคราวผู้สร้างก็จะมีความเบลออยู่หน่อยๆเพราะว่าโทรศัพท์นี้มีเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 7 0 แล้วเหลือ9ล่ะครับลูกพี่มันหายไปไหนจะโทรยังไงล่ะทีนี้ 4 สิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างอนิเมะนั่นก็คือ layout ของตัวละคร แต่ถ้าผู้ชมลองสังเกตฉากนี้ดูดีๆจะเห็นว่าเด็กผู้ชายด้านหลังเนี่ย layout พุ่งทะลุหน้าจอมาเลยทีเดียว เรียกได้ว่า layout เนี่ยไม่สนขิงข่าใดๆ 3 ก็อย่างที่แอดได้บอกว่า layout มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ จากเจ้าหมูตัวเล็กๆน่ารักกับกลายเป็นหมูตัวใหญ่เท่าบ้าน นี่ถ้าไม่บอกเป็นหมูคงจะเป็นก็อดซิลล่าเลยละมั้ง 2 และนี่ก็คืออีกหนึ่งฉากที่ทำให้แฟนๆอนิเมะตะลึงตึงโป๊ะไปเลยทีเดียวกับฉากอ่านหนังสือพิมพ์ ที่เรียกได้ว่าหนังสือพิมพ์ที่ลูกพี่อ่านเนี่ยเล่นเอามาวางซะดื้อๆแบบนี้ คนดูคงตึงโป๊ะไม่น้อยเลยทีเดียว
ปังปังปังอย่า สุดปัง
1. ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตฉากนี้ดูดีๆ จะเห็นว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างของตัวละครที่ไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่ ใช่แล้วแหละสิ่งนั้นก็คือแขนของตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเล็กสั้นกระจิ๋วดิ๋วไม่ยาวสมส่วนนะ เป็นยังไงบ้างล่ะกับความเฟลในการออกแบบตัวละครญี่ปุ่น และแอดก็ขอบอกเลยว่า คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ No serious no drama นะ อย่างไรก็ตามอย่าลืมกดแชร์ไปเพื่อนๆได้ดูด้วยล่ะ กดไลค์กด Subscribe SPY ด้วย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ปังปังปังอย่า สุดปัง